จุดที่สะพานถล่ม ตอนนี้ แก้ไขได้แล้วนะครับรื้อออกหมดแล้วกำลังสร้างต่ออัมพรสว่างแดนดินครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องอัมพรสว่างแดนดินมาโดยตลอด เมื่อนี้อัมพรสว่างแดนดินจะพาพี่น้องมา อัปเดตครับสะพานข้ามแยกลาดกระบัง ก่อนหน้านี้จะมีข่าวที่ว่าสะพานถล่มนะพี่น้อง เดือนก่อนๆเนี่ยพี่น้องนั่นนึกออกนะเป็นข่าวดังอยู่ครับ การก่อสร้างสะพานข้ามแยกที่ว่ามัน ว่างบ่สนิทนะครับแต่ทีนี้มันถล่มลงมาครับ ว่า เพิ่นคืบหน้าฮอดไสแล้วนะครับตอนนี้ คลองหัวตะเข้ เอาเดือนกันยาแล้วครับพี่น้องพรสว่างเดือนก็จะพาพี่น้อง รอเบิ่งครับว่า เพิ่นแก้ไขปัญหาได้ไปเพิ่นลื้อสะพานออกไปหรือจังไดครับพี่น้อง หรือว่า คืบหน้าเพิ่นฮอดไสแล้วว่าต่อไปพี่น้อง พรสว่างแดนดิน นี่แหละครับ อ๋อเพิ่นลื้อย้ายแล้วพี่น้องครับ เคลื่อนย้ายแล้ว จุดที่ถล่มเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยพรกับพันสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศโดยรอบนะครับ หลังจากที่เพิ่นลื้อแล้วเพิ่นก็สร้างต่อไปครับพี่น้อง กำลัง ฟุตบาทใหม่อยู่ครับพี่น้อง ความคืบหน้าล่าสุดครับ แก้ไขได้แล้วสะพานข้ามแยกลาดกระบัง สร้างต่อได้ อันนี้คือฟังจากลาดกระบังมุ่งหน้ามาหลวงแพ่งเด้อพี่น้อง ลาดกระบังมุ่งหน้ามาหลวงแพ่ง อยู่ตรงหน้า บริษัทแคลิบอยนะครับพี่น้องแคลิบอย นี่ครับจุดโครงการเริ่มต้นพันอยู่หมองนี้ครับพี่น้อง จุดโครงการอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าจะมุ่งหน้าไปหลวงแพ่งครับ การปรับปา ลาดกระบังพี่น้อง เพิ่นเริ่มจากการประปาลาดกระบังครับพี่น้อง จุดขึ้นลงที่ การประปาลาดกระบัง ไปครับพี่น้องเบิ้งบรรยากาศนำกันต่อครับ ชมบรรยากาศกันต่อ ถ้าเพิ่นสร้างแล้วนี่ การจราจรลาดกระบังนี่ก็สิสะดวกสบายเลยครับพี่น้อง สะดวกสบายแก้ไขปัญหาการจราจรว่าต่อไปครับโครงการยักษ์ของกรุงเทพมหานครเนาะอีกหม่องหนึงครับพี่น้อง โครงการยักษ์กรุงเทพมหานครอีก โครงการหนึ่ง ให้เห็นความคืบหน้าครับพี่น้อง จุดนี่แหละครับพี่น้องที่ว่าที่มันถล่มลงมาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับพี่น้อง จุดนี้ครับคือจุดที่สะพานถล่มลงมา นี่แหละครับ อัมพรพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นรื้อเรียบร้อยแล้ว กำลังสร้างต่อ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ ไปดูบรรยากาศกันต่อคืบหน้าครับสะพานข้ามแยกลาดกระบังสิงหาคมไป กันยายนละพี่น้อง แก้ไขได้แล้ว ต่อไปการก่อสร้างหยังก็อย่าให้เกิดอุบัติเหตุเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บางหัวตะเข้ เขตลาดกระบัง แก้ไขได้แล้ว เลี้ยวซ้ายไปวัดศรีวรีน้อย ถนนวัดศรีวรีน้อยครับ ซ้ายมือครับพี่น้อง มุ่งหน้าไปบางนาครับพี่น้อง ติดไฟแดงจักคราวครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันต่อครับ ไปพี่น้อง <coughs> เบิ่งกันต่อครับ โอ้ พี่ใหญ่ ไปเด้อคุณลุง พี่ใหญ่หลายครับพี่น้อง โรงพยาบาลลาดกระบัง สังกัดกรุงเทพมหานคร อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดครับพี่น้อง อัมพร สว่างแดนดิน ขอบคุณครับทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อ ขออนุญาตลงคลิปครับ สวัสดีครับ